เสร็จแล้วยำเนื้อปลาแตน วันนี้กูจะมาเล่นอ่า Cooking Simulator Cooking Simulator วันนี้กูจะมาทำอาหาร มีอะไรบ้างดูก่อน เอ่อ โอเควันนี้กูจะมาทำนี่ อ่ามันคือเนื้ออะไรวะ เนื้อปลาแตน เดี๋ยวกูคิดชื่อเมนูออกละวันนี้กูจะทำเนื้อปลาแตนต้มน้ำมัน อย่างแรกเราต้องเอาเนื้อปลาแตน เอาไปหั่นให้มันชิ้นเล็กๆโอเค หั่นให้มันชิ้นเล็กๆก่อน โอเคเสร็จ นี่เราได้มาแล้วขนาดประมาณนี้สามารถกินได้ พอดีคำเลย ก็เอาเนื้อเนี่ยไปผ่านการทอดมาก่อน นี่ แล้วก็เอาใส่ หม้อทอดน้ำมันหม้อทอดน้ำมันหม้อทอดน้ำมัน แล้วก็ปรับอุณหภูมิให้ต่ำที่สุด <laughs> การที่แบบเราเอาไปทอดอะมันก็ต้องมีรสชาติด้วยใช่ไหมเออนี่ น้ำตาลน้ำตาล โอเค ดูสิ โอ้ มีเดียมแร มันยังไม่สุกอ่ะมันยังไม่สุกอ่ะ มันต้องปรับก่อน ไอ้เหี้ยจานลอยได้อ่ะ อุ้ยไอ้เหี้ยจานแตกอุ้ย เอาทำไมจานแตกวะไอ้เหี้ยไม่โคตรเท่เลยจานแตกได้ไงหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำตาลเพื่อความอร่อย สักเจ็ดกรัมพอ แล้วก็เอาไปเข้าเตาอบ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  ใส่สักประมาณร้อยมิลลิลิตรพอ ใส่ร้อยมิลลิลิตรเสร็จแล้ว อะไรเนี่ย ซีอิ๊วดำใส่ก๋วยเตี๋ยวโอเคซีอิ๊วดำใส่ก๋วยเตี๋ยว เฮ้ยเราลืมนี้ได้ไงกะทิชาวเกาะกะทิชาวเกาะลงไป เสร็จแล้วยำเนื้อปลาแตนสุดเลย นี่ครับคุณลูกค้ายำเนื้อปลาแตนใส่แล้ว อย่าอย่าอย่า อย่ามีคนมีคนให้เห็นหน้าเราเลยเหรออุ้ย